สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านภาษาพาทีป.2 บทที่ 1 เรื่องน้ำใส มาดูกันสิว่าคำนำเรื่องมีอะไรบ้างเอ่ย รู้จักคำนำเรื่อง โบ ไข่ เล้า ราด บิน ปีก ยิ้ม มอง ไหว้ รูป แคร่ ถ้วย ตะกร้า ผึบผับ สีแดง สีเขียว ผู้หญิง หลังคา น้ำหวาน น้ำแข็ง น้ำแข็งกด น้ำแข็งใส ไม้เสียบ ย่ำเท้า กระติก นั่งยองยอง เต้นระบำ ผมทรงน้ำพุ ขำ อ้า ท่า พอ วาง บ้าง ถาม ห้าม ฝาก จึง แน่น ก่อน ก้อน รอบ ฟัก เก็บ คง อด ใคร พร้อม พรวด ใกล้ เหลือ หวาน หยิบ โอ้โฮ เจ้าของ น่ากิน สำหรับ ชื่นใจ ขอโทษ ตั้งท่า สลับ เสียสละ รสชาติ อ่านทันกันหรือเปล่าเอ่ย ทีนี้เราจะมาดูเนื้อเรื่องนะคะว่ามีอะไรบ้าง น้ำใส ภูผา ภูผา อยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่ อยู่ทางนี้ เสียงภูผา ดังมาจากเล้าไก่ น้ำใส เจ้าของผมทรงน้ำพุผูกโบสีชมพู เดินยิ้มเข้ามา ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย ปีที่แล้วน้ำใสไปอยู่กับตายาย แต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใสคือควาญมิ่ง เจ้าของพลายทะแนะ ช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือน้ำใส ภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะ น้ำใสชอบ น้ำใสวางกระติกน้ำแข็งบนแคร่ เปิดประตูเล้าพรวดเข้าไป ไก่ทั้งเล้ากระพือปีกผึบผับ บางตัวบินชนหลังคา บางตัวส่งเสียงร้อง อุ๊ย ไก่ตกใจ ขอโทษนะจ๊ะไก่จ๋า น้ำใสขอโทษจ้ะ น้ำใสนั่งยองๆ ยกมือไหว้ไปรอบเล้า ใครเห็นคงอดขำไม่ได้ ภูผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองคนช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบๆ ต่างรู้ว่าถ้าไก่ตกใจมันจะไม่ออกไข่ ภูผาเก็บไข่ไม่หมด เหลือไว้ให้แม่ไก่ฟักไข่บ้าง น้ำใสยืนรอจนภูผานำไข่ไปให้แม่ แล้วจึงชูกระติกน้ำแข็งในมือให้ภูผาดู มีของมาฝากภูผาและใบโบกใบบัวด้วย พูดจบ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผาไปหาเพื่อนช้างทันที ใบโบก ใบบัว ชูงวง โบกหู แกว่งหาง ต้อนรับเพื่อนใหม่ เสียงกระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนดังกรุ๋งกริ๋ง น้ำใสเปิดกระติกน้ำแข็งให้ภูผาดู โอ้โฮ น้ำแข็งกด ภูผาร้องอย่างดีใจที่เห็นของชอบ น้ำแข็งไสถูกกดจนแน่นตามรูปถ้วยสี่แท่ง มีไม้เสียบสำหรับถือ ราดน้ำหวาน สีเขียว สีแดง สลับสี ดูน่ากิน ดึงไม้ออกก่อนนะภูผา แล้วป้อนใบบัว น้ำใสจะป้อนใบโบกเอง พอน้ำแข็งเข้าปาก รสชาติหวานเย็น ใบโบก ใบบัว ส่ายงวง โบกหู แกว่งหาง และย่ำเท้า เหมือนเต้นระบำ เสียงโป๊กเป๊ก กรุ๋งกริ๋ง ดังเป็นจังหวะ เฮ้อ ชื่นใจ อร่อยจัง ภูผาและน้ำใสหยิบน้ำแข็งกดขึ้นมาดูดบ้าง เฮ้อ ชื่นใจ อร่อยจัง ทั้งหวาน ทั้งเย็น ภูผาพูด โอ๊ะโอ๊ะ ใบโบก อย่าแย่ง นี่ของน้ำใส เสียงน้ำใสเอะอะ ภูผาหันไปดู ใบโบกใช้งวงดึงแขนน้ำใสให้เข้าไปใกล้ พร้อมทั้งอ้าปากรอน้ำแข็งกดอีก อย่า อย่า ใบโบก เสียงภูผาร้องห้าม ตั้งท่าจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่ไปไม่ได้ เพราะถูกใบบัวดึงแขนไว้เหมือนกัน น้ำใสและภูผาหันมามองหน้ากัน หัวเราะดังลั่น แล้วทั้งสองก็เสียสละของอร่อยให้เพื่อนช้างที่น่ารักไป จบภาษาพาทีป.2 บทที่ 1 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทต่อไปนะคะ